หรืออาจจะเอาสตรอเบอรี่ไปขยี้อะไรก็ตามที่เป็นลี่ๆที่เวลาเจอกลุ่มพวกนี้ก็จะลงตัว
ลอตเตอรี่ได้ปะครับ
ลอตเตอรี่ได้ปะ
วันนี้นะครับจะพาทุกคนมาเรียนรู้เกี่ยวกับ cocktail หลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้จัก cocktail เท่าไหร่ว่า cocktail คืออะไร การที่ได้เห็นบาร์เทนเดอร์ที่อยู่ในเคาน์เตอร์เนี่ยครับชง cocktail เนี่ยเขาจะเหมือน magician เลยจะเหมือนนักมายากลหรือว่าเป็นพ่อมดคนหนึ่งที่คอยรังสรรค์เหล้าหรือว่าแอลกอฮอล์เข้าผสมกับน้ำผลไม้แล้วก็ใช้วิธีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นกับไฟ การทำเป็น layer ชั้น หรือว่าการทำเป็น molecular การทำเป็นควันหรือเป็นกลิ่นอบควันต่างๆ และเดี๋ยวนี้ลุงจะพาไปดูว่าการทำ cocktail มีขั้นตอนอะไรบ้างแล้วมีเทคนิคอะไรบ้างครับไปดูกัน วันนี้เดี๋ยวลุงพามาเรียน cocktail กัน เรามารู้จักกับอาจารย์ผู้สอนครูผู้สอนกันว่าครูชื่ออะไรครับ
เอครับ
ชื่อ
cocktailthai
วันนี้อยากรู้รายละเอียดเกี่ยวกับ cocktail ว่ามันเกิดจากอะไรครูช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
ก็คร่าวๆนะครับ cocktail เกิดขึ้นที่ฝรั่งเศสนะครับก็มีการตีไก่กันแล้วก็พอตัวที่ชนะเนี่ยหากคนไก่เหลือเท่าไหร่ก็จะนำเหล้าตามจำนวนนั้นมาผสมกันแล้วก็เรียกกันว่า cocktail ซึ่งมันแปลว่าถ้วยวางไข่เพราะว่าเขาเอาเหล้าไปใส่ในถ้วยวางไข่กันก็เลยเรียก cocktail พอมันเข้าเผยแพร่ในอเมริกาสำเนียงเรียกก็เพี้ยนจนกระทั่งกลายเป็นคำว่า cocktail แล้วก็สอดคล้องกับที่อเมริกาเนี่ยมี bar bar หนึ่งชอบตกแต่งร้านด้วยหางไก่แล้วหางไก่ปลิวตกมาใส่ในแก้วเหล้าเขาก็เลยเอาหางไก่มาตกแต่งแก้วแทนไม้คนเหล้าพอลูกค้าเห็นปุ๊บก็เรียกกันหางไก่หางไก่แต่ภาษาอังกฤษ cock ไก่ tail หางก็พูดว่า cocktail ก็เป็นจุดกำเนิดของ cocktail
จุดเด่นหรือว่า signature ของ cocktail เนี่ยครับคืออะไร
cocktail เนี่ยมันเหมือนกับเป็นตัวเครื่องดื่มที่มีเสน่ห์ตรงที่สูตรเดียวกันเปลี่ยนแปลงรสชาติได้อะไรก็ตามเนี่ยผสม cocktail ได้หมดอยู่ที่การหาความลงตัวนั้นจุดเด่นของมันคือกินง่ายแล้วก็ทำให้แรงได้ไหมก็ได้แล้วก็ทำให้ได้ถึง feel รสชาติของคนกินน่ะมีรสชาติที่แตกต่างกันไปเรียกว่าสุนทรี
ตัวไหนบ้างครับที่ครูอยากจะแนะนำว่าแรงที่สุดหรือว่าคนที่กำลังรู้สึก down กับความรักเนี่ยควรที่จะกิน
จริงๆแล้วอารมณ์ความรักอ่ะมันคืออารมณ์ขมขื่นครับเพราะฉะนั้นตัวที่เหมาะสมผมว่าก็นึกถึงคัมพารีซึ่งคัมพารีเนี่ยเวลาที่เราไป match กับพวกอาเปรอนเนี่ยเป็นเหล้าที่เหมาะสมในการกินอารมณ์แบบเหงาๆเศร้าๆประมาณนั้น
หักครานอน ยับยืนยับยืน
เวลาเมาเนี่ย feel มันจะเหมือนกับอยู่ในโลกส่วนตัวก็จะได้ feel อารมณ์คนเศร้าเหงานี่ก็คือหน้าตาของเจ้าคัมพารีนะครับก็คือตัวนี้เลย นะครับ แล้วก็อาเปรอน เพราะฉะนั้นกลุ่มแนวพวกนี้ทั้งแถบคือจะเป็นกลุ่มที่ match กับอารมณ์เหงาเศร้าๆได้เลยนะครับแต่คราวนี้ลูกเล่นคือมีการแต่งกลิ่นอาจจะใส่พวกผิวส้มผิวมะนาวเข้าไปเพื่อสร้างความ freshie หรืออาจจะเอาสตรอเบอรี่ไปขยี้ก็คืออะไรก็ตามที่เป็นลี่ๆอ่ะมาจากแนว freshie เวลาเจอกลุ่มพวกนี้ก็จะลงตัวนะครับ
ลอตเตอรี่ได้ไหมครับ
ลอตเตอรี่ได้ปะ
ได้
สำหรับคนที่อยากที่จะลุกขึ้นมาจากการซึมเศร้าจากการอกหักเนี่ยกินตัวไหนดีที่มันน่าจะ fresh หรือว่ามีความสุขมากขึ้น
ถ้าเป็นแบบแนวแบบกินแล้ว fresh เลยนะครับผมว่ามันก็ต้องออกแนวแบบเหมือนสดชื่นอะอย่างเช่นถ้าเกิดเป็นคนชอบลิ้นจี่อะมันจะมีเหล้าตัวหนึ่งก็คือชื่อไควเฟ่นะครับลิ้นจี่แต่เผอิญไม่ได้อยู่ตรงนี้
นะครับ อืม อุปกรณ์หลักๆของการทำ cocktail เนี่ยครับ
ครับ
มีอะไรบ้าง
อุปกรณ์แรกที่เราจะคือ shaker นะครับซึ่ง shaker ก็จะมีความหลากหลายของรูปแบบก็ถ้าแบบง่ายๆคือให้ใช้เป็น
ครับผม อืม
cover เพราะว่าเหมาะกับมือใหม่ มันจะมีที่กรองในตัวนะครับก็จะเป็นลักษณะหน้าตาของ
อืม
shaker พวกประมาณนี้นะครับที่มันมีที่กรองในตัว
อืม
ครับแล้วก็จะมีฝาที่ใช้ในการตวงได้แล้วก็เป็นอุปกรณ์พื้นฐานนะครับแล้วก็มีตัว jigger คือถ้วยตวงนะครับซึ่งถ้วยตวงก็จะเป็นถ้วยประมาณนี้มีหลากหลายทรงเหมือนกัน
อืม
แต่บางคนไม่มีถ้วยก็ใช้ตัวนี้ ตวงได้เหมือนกันเหมาะกับมือใหม่
ครับผมแล้วขนาดถ้วยนี่คือขนาดเท่าไหร่
ครับ ตัวนี้มีขนาด3ขนาดครับมีไซส์300 500 700บวกลบ 50 ml แต่มาตรฐานคือตัวนี้
อืม อืมครับผม
500นะครับแต่รุ่นนี้เป็นของญี่ปุ่นก็จะขนาดประมาณ550ซึ่งจะเหมาะกับมือคนไทย
แล้วตัว jigger ด้านหนึ่งอะครับปริมาตรเท่าไหร่
jigger นะครับถ้าแบบที่ฝรั่งหรือมาตรฐานชอบใช้กันเลยคือจะเป็นตัวนี้ ซึ่งตัวนี้จะเรียกว่ารุ่น
อืม
slim ด้านนี้จะเป็น1ออนซ์ด้านนี้จะเป็น45 ml 45 ml เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ1 jig ในสมัยก่อนครับก็คือ1
ครับ
jig ก็คือตัวนี้แต่หลังๆเขาจะตวงเป็นออนซ์กันก็คือใช้ด้านนี้นะครับแล้วก็ตวงตามเศษส่วนซึ่งมีสเกลด้านใน
อืม อื
ครับตัวนี้ก็เรียกว่ารุ่น
ม
slim แล้วก็ช้อนนะครับช้อน bar ก็จะเป็นตัวช้อนเกลียวตัวนี้นะครับก็เป็นสไตล์แบบญี่ปุ่นเรียกว่า Japanese bar spoon นะครับก็เกลียวนี้เป็นประโยชน์ช่วยในการที่เราจับแล้วมันเหมือนกับกระชับมือไม่ลื่นนะครับแล้วก็จะมีตัวไม้บดซึ่งจะเรียกว่า
อืม
muddle พวกนี้ก็ไว้ทำพวกมอฮิโต้ นั้นอุปกรณ์หลักๆเนี่ยพื้นฐานเลย4อย่างจบ
อืม สี่อย่าง
นะครับ
อืม
ก็ใช้งานได้เลยส่วนที่เหลือก็เป็น accessory เพิ่มเติม
วิธีทำ cocktail อะครับที่ว่าตอนเนี้ยมันค่อนข้างล้ำสมัยหรือว่าเป็นกิมมิคแปลกๆมีอะไรบ้างครับ
ครับ หลักการทำ cocktail ที่เป็นวิธีการทำนะครับหลักๆคือมันจะมีวิธีการเขย่าซึ่งเขย่าจะแบ่งย่อยเป็น2แบบก็คือเขย่ากรองกับเขย่าแล้วเทนะครับแล้วก็วิธีการคนคนก็จะแยกออกเป็นคนแล้วกรองกับคนในแก้วเลยนะครับแล้วก็จะมีวิธีการรินรินเนี่ยคือวิธีการ
อืม อืม อืม
pour คือเทใส่แก้วเลยแต่ถ้าเกิดเราอยากทำให้เหล้าเป็นชั้นๆเนี่ยจะเรียกวิธีว่าวิธี
อืม
layer
อืม
แต่ว่าลูกเล่นที่เอาเข้ามาคือการจุดไฟซึ่งเรียกว่า flaming เพื่อสร้างกลิ่นสร้างควันนะครับแต่ถ้าเป็นวิธีสมัยใหม่เนี่ยจะเป็นพวกแนวเขาเรียกว่า
อืม อืม
molecular มีการแปลงร่างเหล้าให้เป็นคาเวียร์เป็น bubble หรือทำควันทำโฟมให้มันนะครับ
อืม
พวกนี้ก็เป็นแบบลูกเล่นสมัยใหม่เพราะถ้าเกิดเรารู้ทุกวิธีมันก็จะมาประยุกต์ได้ แต่อาจจะเห็นอีกวิธีหนึ่งที่นึกถึงชาชักครับที่เขาชักชาเล่นอย่างนั้นนะในทางทฤษฎีเขาเรียกว่าวิธี
อืม
in out
อืม
ก็คือการกระชากเหล้าสัมผัสอากาศนะครับเรียก
อืม
oxidize
ครับ
มาถึงโรงเรียน cocktail ขนาดนี้จะไม่ลองทำสักสูตรได้อย่างไร ดังนั้นลุงหมี DaddyBear ของเราก็ได้ทดลองจัด cocktail มาสักหนึ่งสูตรนะครับ ซึ่งจาก cocktail ตัวนี้เนี่ยก็เรียกว่า Raspberry Screamer เราไปชมลีลาลุงหมีทำ cocktail เท่ๆกันดีกว่าครับ
ชื่อสูตรนะครับ Raspberry Screamer มันจะมีความหอมของน้ำเชื่อมเกรนาดีน
ถ้าตัวที่ไม่ค่อยสดจะขูดยากถ้าดีกว่า
แล้วก็เหล้าของแชมโบมีน้ำส้มน้ำมะนาวผสม แล้วก็จะมีส่วนผสมของวอดก้าที่สำคัญตัวฟองที่ทำให้ creaming ขึ้นมาก็คือไข่ขาว
เวลาขูดจับอันนี้มือนะ
ซึ่งไม่มีความคาวเลยครับ
เราจับนี้มันจะไม่ออก
จะเห็นได้ว่า cocktail ตัวนี้จะมี3 layer ซึ่งวิธีการชิมนั้นเราจะต้องเริ่มจากชั้นล่างแล้วก็มาชั้นกลางแล้วถึงจะชั้นบนสุด ซึ่ง cocktail ตัวนี้มันก็จะได้3อารมณ์นั่นเอง อาจารย์เอแกได้กล่าวไว้อย่างนั้น
มันมีความหอมของเหล้าบางตัว
ทำเองชิมเองมันก็อร่อยอยู่แล้วแหละ เพื่อเป็นการตอกย้ำรสชาติลุงหมี DaddyBear ของเรา จึงให้ทีมงานทุกคนชิม cocktail ตัวนี้ให้ทีจ้ะ
ไม่รู้สึก
นุ่มนุ่มนุ่ม
คอ
ไม่เหมือนขนมเลยไม่เหมือนขนมเลย
วัยรุ่นน่าจะชอบ
อร่อยค่ะ เหมือนขนมเลยตัวนี้
จากนั้นลุงหมีของเราบอกว่าแค่นี้มันยังเบเบไป เลยบอกอาจารย์เอว่าอาจารย์เอจัดแบบขั้นสุดให้ผมที อาจารย์เอก็เลยบอกว่าไม่มีปัญหาจัดไป
แล้วตามนี้ก็ใส่ไป
โอ้ หน้ากึ่มกึ่มกึ่มกันออกมาเลยนะครับ วันนี้ทุกคนคงสนุกและก็ได้ความรู้เกี่ยวกับ cocktail ได้มากขึ้น ลุงคิดว่าหลาย ๆ คนที่ไม่เคยลองชิม cocktail หรือว่าคิดว่า cocktail มันหวาน ลุงว่าลองมาชิม แล้วก็เริ่มต้นกับอะไรใหม่ ๆ กับ cocktail รสชาติใหม่ ๆ ประสบการณ์ใหม่ ๆ ดีกว่าที่เราจะมายึดติดกับเรื่องเก่าๆ เราลองมาชิม cocktail และสนุกไปกับการทำ cocktail ด้วยกันครับ ใครที่กำลังเศร้านะครับ หยุดเศร้าหยุดดิ่งออกมาทำอะไรใหม่ ๆ ที่อยากทำกันนะครับ ส่วนวันนี้เดี๋ยวลุงขอกลับไปต่ออีกนิดนึง